สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ AEK RIDER TH นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพานะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ ที่วัดไต้หวันนะครับ ชื่อวัดก็วัดฝอกวงซันไท่หวาซื่อนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดภาษาของทางไต้หวันนะครับ ภาษาจีนอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เลียบ ถนนนะครับ ถนนข้างมอเตอร์เวย์นะครับ หมายเลขเก้าเนี่ยครับ ทางนี้จะไปชลบุรีนะครับ ส่วนทางนี้จะไปคลองหลวงแล้วก็สระบุรีนะครับ วังน้อยอย่างเงี้ยไปทางเนี้ยนะครับ ซึ่งโซนตรงแถวหทัยราษฎร์ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย เขากำลังจะสร้าง ทางใหม่นะครับ ที่จะมาลงลงฝั่งเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นถนนจตุโชตินะครับ เนี่ยที่ผมชี้ไปตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นถนนจตุโชติ เป็นทางด่วนจตุโชติอ่ะ นะครับ ที่ขึ้นไปนะครับ ถ้ามาจากฝั่งบ้านผมทางฝั่งเนี้ยปุ๊บแล้วก็ยิงข้ามข้ามมอเตอร์เวย์ไปแล้วก็ขึ้นทางด่วนจตุโชตินะครับ ไปทางในเมืองได้เลยนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ ตอนเนี้ยเขาจะสร้างจากจุดเนี้ยแล้วก็ข้ามมาฝั่งเนี้ยเขาจะสร้างสะพานมาแล้วก็มาลงตรงฝั่งนี้เลยนะครับ ส่วนที่ทางแถวเนี้ยนะครับ <laughs> ซื้อได้ซื้อนะครับ เขาทำถนนตัดทางทางด่วนตัดผ่านละนะครับจะอีกหน่อยก็จะสบายขึ้นละนะครับ ขอนอกเรื่องนิดนึง <laughs> วันนี้นะครับ เราจะไปที่วัดฝอกวงซันนะครับ ไท่หวาซื่อนะครับ ที่ถนนคู้บอนนะครับ แขวงบางชันนะครับ เขตคลองสามวากรุงเทพนี่เองนะครับ ระยะระยะการเดินทางนะครับ เหลืออยู่ สี่จุดหก กิโลนะครับ เนี่ยตรงไปทางเนี้ยอีก สี่ สี่จุดหก กิโลนะครับ ถ้าจากบ้านผมเลยอ่ะประมาณ เจ็ด กิโลนะครับผม ไปนะครับ เดี๋ยวก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็เดินทางกันเลยนะครับ ไม่ค่อยมีแรงละ <laughs> ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปชมวัดสวยนะครับ ในรูปแบบของ ทางไต้หวันบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะ เพราะว่า เขาจะเอ่อเขาจะสร้างแบบ พระราชวังนะครับเหมือนในหนังเลยนะผมดูนะนะ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่วัดนะครับเหลืออีกสี่กิโลเองนะครับ เดินทางแค่หกนาทีนะครับก็ถึงละนะครับจากบ้านผมนะ ใกล้ถึงแล้วครับจากที่ผมขับรถมายาวนานแสนไกลเหลือเกิน <laughs> หยอกๆครับผม เนี่ยถ้าเราเลี้ยวขวาไปเนี่ยลอดใต้สะพานก็จะไปเอ่อออก แยกกมแปดนะครับถนนคู้บอนเนี่ยเลี้ยวขวาไปเนี่ยครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายไปนะครับเนี่ยครับถนนคู้บอนนะ เนี่ยครับ ถ้าเราตรงไปเนี่ยนะครับก็จะออกซาฟารีเวิลด์นะครับ หรือสำนักงานเขตนะครับ คลองสามวาเรานี่แหละครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับ ถ้ามาจากทางนี้นะถ้าเพื่อนมาจากทางนี้นะครับก็จะเลยปั๊มเชลไปนิดนึงนะครับแล้วก็ถึงเลยเนี่ยนะครับเจ้าแม่กวนอิม ถึงแล้วครับผม <laughs> นี่ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมก็มาถึงวัดแล้วนะครับวัดฝอกวงซันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคู้บอนนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับขวามือก็จะเป็นรถยนต์นะครับ ข้างในก็ขับเข้าไปได้นะ นะครับ เขาห้ามอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะ ก็คือแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ กระโปรงหน้าหลังห้ามนะครับ แขนกุดนะครับสายเดี่ยวเกาะอกห้ามนะครับ เอวลอยเกงขาสั้นกระโปรงสั้นเกงขาดพวกนี้ห้ามหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรารับไปเข้าไปรับชมด้านในกันเลยนะจ๊ะ
Okay.
เนี่ยครับ วัดฝอกวงซันนะครับ ก็เป็น อีกวัดนะครับ ที่สวยงามนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ แขวงบางชันเรานี่เองนะครับ ถนนคู้บอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมด้านในนะครับ ตรงนี้โซนด้านหน้านะครับ โซนที่จอดรถนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆก็ เข้ามาเที่ยวนะครับ เข้ามารับชมเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ ไต้หวันนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ นี่ ก็มีจุดให้ร่วมทำบุญนะครับ นี่ครับ นี่ ทางวัดก็จะมี ทางวัดก็จะมีสอนภาษาจีนด้วยนะครับ น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ นี่ครับ สวยครับผมไปครับ ทีนี้ เหมือนหลุดเข้ามา ต่างประเทศเลยครับผม นี่ เหมือนได้อยู่ในหนังในละครเลยเนาะ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามมากนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เหมือนหลุดเข้ามา เข้ามาที่ต่างประเทศเลยนะเหมือนผมมาเที่ยวไต้หวันเลยครับเนี่ย นะครับ ถ้าภาพเบนหัวขออภัยนะครับ ถ้าผมหมุนกล้องเร็วเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดูจุดต่อไปนะครับ ช้างก็ทำสวยนะเนี่ย สีขาวมุกนะครับ แล้วก็ดูกำแพงนะครับ เนี่ยเป็นลวดลายนะครับ สวยงามนะครับ ลวดลายมังกร องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะอยู่ทางโซนนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้านใน ด้านในก็จะสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ย ดูเพดานครับ สวยนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ พระสังฆรามโพธิสัตว์ สาธุ ภาพสะท้อนขออภัยนะจ๊ะ อนุสรณ์สถานสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่ สวยนะครับ ด้านหน้าโดยรอบครับ ตรงนี้ก็ ทศกัณฐ์นะครับ โพธิสัตว์ นี่ นะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ และนี่ก็เป็นคล้องนะครับ สวยงามนะครับ หอระฆัง เนี่ย หอระฆังนะครับ แล้วก็ กำแพงเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ ดูนะครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับ ทำสวยมากเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ ผมอ่านไม่ออก <laughs> สวยครับ เงียบสงบนะครับ ก็ มีคนมานะครับ มาท่องเที่ยวนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาครับ วันศุกร์ด้วย ยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ วัดสงบสวยนะครับร่มรื่นนะครับ แต่ก็อากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น เอ่อ มีพายุเข้านะครับ นี่ เก็บรายละเอียดดีนะครับ ดู สวยงามนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งจุดนะครับ หอกรองนะครับ ตรงนี้คือหอกรอง สวยงามนะครับ ชมฝั่งขวาแล้วนะครับ ด้านข้างฝั่งขวานี่ก็ไปชมด้านข้างฝั่งซ้ายบ้างนะครับ นี่ หากภาพสั่นนะครับ ภาพเวียนหัวผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ พระมหาเถราจารย์ ชิงหวินนะครับ ถ้าผมอ่านผิดผมก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่ครับ นี่ครับ ภายในวัดนะครับ ทุกจุด สวยงามนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็โซนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สวยจริงๆครับ สีทองนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ จุดนี้เป็นใต้ฐานนะครับของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมด้านในกันนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางประธานบุตรนะครับ นี่ครับ อุ้มบุตรอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับก็จะเป็น ปางประธานพรนะครับ นี่ครับ ปางประธานพร นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปางประธานทรัพย์นะครับ นี่ นะครับ ปางประธานทรัพย์นะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับก็จะเป็น ปางนะครับสมปรารถนานะครับ ใต้ฐานพระแม่องค์เอ่อเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับก็จะมี อยู่สี่ปางนะครับ นี่ครับ ซึ่งเอ่อ สวยงามมากนะครับ ใต้ฐานนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ เย็นมากเลยนะครับผม นี่กำแพงก็สวยนะครับ เนี่ย สวยมากเลยนะครับ เหมือนไม้เลยน่าจะเป็นไม้ป่ะนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในโดยรอบก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูด้านในแล้วนะครับก็ ทีนี้ก็มาดูรอบนอกบ้างนะครับ นี่ สวยนะครับ แล้วก็กำแพงนะครับด้านนอกนี่เห็นไหมครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับ สวยงามมากนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เป็นวัดที่เอ่อเงียบสงบนะครับร่มเย็นนะครับ อยู่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ซาฟารีเวิลด์ด้วยนะครับ แล้วก็แฟชั่นนะครับ แฟชั่นไอแลนด์นะครับ เนี่ยดูเห็นไหมครับ ลมพัดเย็นนะครับ แต่ว่า วันนี้จะครึ้มๆฝนหน่อยนะครับ พายุเข้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับนะครับ บ้านละนะครับ บ้านผมก็ไม่ไกลครับ อยู่ห่างจากวัดก็ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ เจ็ดถึงแปดกิโลเองนะ เนี่ย เดี๋ยวผมก็กลับไปวิ่งงานต่อแล้วนะครับ <laughs> หนีเที่ยวครึ่งวัน ผมก็อยู่นี้มาเป็นสิบปีแล้วนะ เพิ่งก็เพิ่งได้เข้ามานะครับ วัดนี้นะครับก็อยู่ที่ถนนคู้บอนนะครับ แขวงบางชันนะครับ เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศก็ จะร่มรื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนละอองฝนเริ่มลงมาแล้ว นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ กลับแล้วนะครับ นี่ เนี่ยครับ โดยรวมนะครับ ภายนอกวัดก็จะประมาณนี้นะครับ กลับบ้านผมก็กลับได้หลายทางนะครับ ตรงไปก็กลับได้ครับ หรือว่าเข้าเข้าซาฟารี เข้าซาฟารีก็ได้ครับ หรือจะกลับรถแล้วก็วิ่งไปมอเตอร์เวย์ก็ได้ครับ <laughs> กลับได้หมดทุกช่องทางนะครับ หรือใครมาเที่ยววัดนะครับ ฝอกวงซันแล้วนะครับ ก็อยากจะไปเที่ยว ซาฟารีเวิลด์ต่อนะครับ ก็ตรงไปด้านหน้านะครับ ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวผมก็ กลับทางซาฟารีเวิลด์ดีกว่านะครับ ฝนก็ตกแล้วนะฮะ ครับก็คลิปนี้นะครับ หากผมพูดผิดนะครับ หรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องเอกไรเดอร์ ที เอช นะครับ ให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ กับผมหน่อยนะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะจ๊ะ ขอฝากช่องเอกไรเดอร์ thailand นะครับ ไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ
Okay.
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับฝนลงเม็ดแล้วนะครับ เนี่ยไม่รู้หน้ากล้องติดหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ